เรียกได้ว่าฟาดกันยับฮะ
โอ้โหเดือด
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเราก็เริ่มเห็นเค้าลางกันมาแล้วที่ตอนแรกมีข่าวนะข่าวออกมาบอกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาบิ๊กโจ๊กและแจ้งไปแล้วด้วยปรากฏต้องออกมาแก้ข่าวกันบอกว่าไม่ได้เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาแต่ว่าเป็นการถูกร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม อืม อ่า อืม
ยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
เป็นแค่ขั้นตอนการร้องแล้วก็ส่งไปยังปปช.ให้พิจารณาอยู่
อ่า ยังไม่ได้ส่งกลับจากปปชมาให้ตำรวจแจ้งข้อหาแต่อย่างใด
ครับ บิ๊กโจ๊กก็ออกมาบอกเลยบอกเนี่ยมันเป็นการดิสเครดิต
อ่า
นี่เห็นไหมล่ะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการให้ข่าวเพื่อให้ตัวของเขาเนี่ยได้รับข่าวในทางลบ
อืม อ่า
และก็บอกว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าว
โอ้แล้วเดือดเลยวันนี้
โอ้โหวันนี้บิ๊กโจ๊กแถลงข่าวยาวมากฮะประมาณสักสองชั่วโมงได้
ครับ อืม
แล้วก็ฟาดยับเลยนะครับไปไล่เรียงกันก่อนเลยก็แล้วกันวันนี้บิ๊กโจ๊กนะครับแถลงข่าวเตือนเลยฮะบอกว่าคนที่อยู่ในขบวนการนี้ให้ระวังนะโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นน้องตำรวจที่อาจจะยศต่ำลงมาหน่อยระวังจะติดคุกกันหมด เพราะไม่มีอำนาจในการทำคดี
อืม
เหมือนกำลังจะโดนหลอกใช้อยู่พูดอะไรไปในแนวทางนั้นยืนยันในความบริสุทธิ์ของเจ้าตัวเองไปฟังดูครับ
วันนี้สรุปไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรผมทั้งสิ้น นะไม่มีสักข้อหานึงผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นะครับนะมีการแจ้งเฉพาะลูกน้องผมเพียงเท่านั้น นะครับ
นี่ครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินัดแถลงข่าวร่ายยาวนะครับร่วมๆสองชั่วโมงได้อธิบายประเด็นที่ตกเป็นข่าวว่าตัวเขาเนี่ยโดนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเรียกรับผลประโยชน์เจ้าตัวยืนยันว่าไม่จริงนะครับ ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็บอกว่าถูกร้องทุกข์กล่าวโทษมาเท่านั้นพร้อมกับตั้งเตือนบรรดาพนักงานสอบสวนคดีนี้ครับ โดยเฉพาะมุ่งเน้นไปยังตำรวจอาจจะ ยศล่างหน่อยนะครับบอกว่าพนักงานสอบสวนคดีนี้มีมากกว่าสองร้อยคน เจ้าตัวเตือนเลยฮะระวังนะจะตกหลุมที่ตัวเขาเนี่ยขุดเอาไว้ พอถามว่าหลุมอะไรหรือท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าเขาปล่อยให้ตำรวจที่อยากทำคดีคุณอยากทำอะไรทำไปเลย ตั้งแต่ตุลาหกหกปีที่แล้วไม่เคยทักท้วงอะไรพร้อมจะให้ตรวจสอบ จนตอนนี้มองว่าพนักงานสอบสวนตกหลุมพรางไปแล้วครึ่งตัว แล้วบอกว่าฝั่งชุดสอบสวนคดีนี้พูดเองว่าคดีนี้มีเงินหมุนเวียนสามร้อยล้านบาท ซึ่งตามหลักกฎหมายบิ๊กโจ๊กบอกเลยว่าถ้าเกิดบอกว่าไอ้เว็บพนันเนี่ยเอาเงินสามร้อยล้านเอามาให้ผมเนี่ยนะอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แล้วบอกว่าคดีที่มีการฟอกเงินมากเท่านี้ ถ้าตามหลักมันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจหรือเปล่า เพราะเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้มันต้องส่งให้ ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษ
อืม
เพราะมันจัดเป็นคดีพิเศษแล้วระวังนะคุณกำลังสอบสวนกำลังไล่ทำงาน
อืม เออ
ในอำนาจที่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำ
แล้วก็พยายามจะจี้ให้ปปชเนี่ยส่งสำนวนกลับมาโดยเร็ว
เออ
ไปเร่งรัดปปชอีก
บิ๊กโจ๊กบอกมันทำอย่างนั้นได้ไงก็คุณนั่นแหละเป็นคนส่งให้ปปชทำแล้วจะดึงกลับมาทำไมเอาลองไปฟังท่อนนี้ดูฮะ
อืม
ผมเนี่ย ขุดหลุมไว้ นะ ตอนนี้เริ่มตกไปครึ่งตัวแล้ว นะนะขุดหลุมไว้ยังไง เห็นไหมครับท่านเห็นไหม ผมให้ทำมาตลอดอะตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ผมให้ทำมาตลอด นักข่าวไม่ถามผมไม่พูด นะครับนะก็ขุดหลุมล่อไว้ นะครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่า ไอ้สำนวนที่ท่านทำเนี่ยท่านมีอำนาจหรือเปล่า เมื่อวานได้เห็นไหมครับว่า ท่านรองผู้จัดการเนี่ยนะ ผู้ทรงพลังเนี่ยเขาบอกว่าอะไร มีเงินหมุนเวียนสามร้อยใช่ไหม เท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยใช่ไหม สามร้อยใช่ไหมอ่ะ ผมก็จะพูดหลักกฎหมายฟังว่า คดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินที่สามร้อยขึ้นไปเนี่ย มันเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ นะ เขาเรียกเป็นคดีพิเศษ ท่านไม่มีอำนาจสอบสวน มันจะติดคุกกันหมด
แล้วคุณจะรู้ว่านรก
บิ๊กโจ๊กพยายามจะบอกว่าเนี่ยเหมือนกับจะมาเล่นงานผม
อืม อืม
แค่ดูหลักกฎหมายมันก็ไม่ใช่แล้วเพราะมันต้องส่งให้ ดี เอส ไอ ทำ
ว่ายังไงก็
พร้อมกันนี้ยังยกตัวอย่างในอดีตฮะ
ภาพนี้
บอกระวังนะ ในอดีตเนี่ยเคยมีอธิบดีคนหนึ่ง
ประวัติศาสตร์ จะนำความจริงให้ปรากฏ
เดินหน้าดำเนินคดีกับรองนายกคนหนึ่ง
ถ้าน้อง เขาก็ต้องยอมรับผิด
ปรากฏเดินเรื่องไปทำไปทำมา
แต่ถ้าน้องคนไหนผิดเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
อธิบดีติดคุกซะเองฮะ
การย้ายเป็นเรื่อง
แบบไม่รอลงอาญาด้วย
ว่าโอ้ยท่านเสรี
ส่วนรองนายกรอด
ตอนที่
เลยเตือนว่าใครจะทำคดีอะไรดูหลักกฎหมายให้ดีๆ
สมัคร สำนักนายกนะ
ว่าตัวท่านมีอำนาจหน้าที่หรือเปล่า
พอโดนดำเนินคดี
บิ๊กโจ๊กยังบอกอีกว่า
คดี
ผมอ่ะ
นะครับ
เป็นห่วงบรรดาลูกน้องยศเล็กๆเด็กๆอ่ะ แล้วก็ท้าว่าไอ้คนที่มันอยู่เบื้องหลังอ่ะนายพลยศใหญ่เนี่ยออกมาพูดเองบ้าง ไม่ควรปล่อยให้ลูกน้องเดินงานอย่างเดียว ก่อนจะบอกว่าตัวเขาไม่เคยทิ้งลูกน้อง และเชื่อว่าไม่มีใครหาผู้บังคับบัญชาแบบเขาได้ และยังบอกด้วยว่าลูกน้องทำผิดมีคดีอันนี้ก็ว่ากันไปก็ต้องต่อสู้ทำผิดก็ต้องรับโทษ และยังบอกตั้งข้อสังเกตอีกว่าคดีของเขาและลูกน้อง ดูเหมือนว่า คณะพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเนี้ยจะขยันมากเลยนะ
อืม
แล้วก็เลยถามกลับว่า คดีอื่นๆท่านขยันแบบนี้หรือไม่ ลองฟังดูครับ
ผมนี่เป็นห่วงน้องๆหลายคนที่ไม่รู้อิโนอิเน วันหน้าท่านไม่มีอำนาจคุ้มครองแล้วเนี่ยท่านต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวและลำพัง ท่านไม่มีทางหาผู้บัญชาแบบผมได้เลย ผมไม่มีทิ้งลูกน้องแปดคน นะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าลูกน้องผมแปดคนผิดก็ต้องรับผิดก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ นะ คุณใช้บัญชีม้าคุณผิดคุณก็ต้องว่าไป ถูกไหมครับ นะเออเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนนิดหนึ่งว่าอันนี้เป็นหลักของกฎหมายก่อน นะเพราะฉะนั้นผมสมมติให้ฟังว่า วันนี้ถามว่า คุณเนี่ยไปพยายามเอาสำนวนกลับจากปปชเนี่ยเพื่ออะไร แล้วคุณทำแบบนี้ทุกคดีหรือเปล่าขยันจังเลย เนี่ยสื่อต้องย้อนไปดูว่าทำแบบนี้ทุกคดีหรือเปล่า
<laughs> และเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครตามข่าวเรื่องของคุณทักษิณที่สมเด็จฮุนเซนบินมาเยี่ยมจากกัมพูชา และก็มีข่าวว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปอยู่แถวแถวบ้านจันทร์ส่องหล้าไปดูเรื่องของความเรียบร้อย
อืม
ก็เลยตั้งคำถามว่าเฮ้ยไม่ได้ดูไปความไปดูความเรียบร้อยหรอก ไปเดินสายวิ่งเต้นเคลียร์คดีอะไรไหม บิ๊กโจ๊กแก้ข่าวเลยนะครับยืนยันว่าผมไปทำหน้าที่ตามปกติเพราะเป็นรองผบตรที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคง ย้ำว่าเมื่อวานนี้ไปแถวแถวนั้นก็จริง แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้าเลยด้วยซ้ำอยู่แค่ปากซอย และก็ตามข่าวอย่างที่เราทราบกันก็ไปดูกรณีพี่สาววันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือต้า
อืม
นักกิจกรรมทางการเมืองเดินทางไปเคลื่อนไหว พร้อมยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยเป็นนักสู้ไม่มีการไปเคลียร์คดีอะไรกับใครทั้งสิ้นนะ
คือผมไม่มีเคลียร์คดีนะแล้วผมไม่มีขอร้องใครทั้งสิ้น นะเอ่อนะครับผมไม่มีเอางี้นิสัยผมเนี่ยผมเป็นนักสู้อะนะครับนะผมไม่มีเคลียร์คดีผมไม่มีให้ใครมาเคลียร์นะครับผมไม่มีร้องขอใคร นะแม้แต่หนังสือร้องขอให้มันทำทุกวันนี้ผมยังไม่เคยทำเลย
แต่ว่าเมื่อวานที่มีคนเห็นรถของท่านนะครับ ไปที่แถวแถวบ้านจันทร์ส่องหล้า
อ้าวก็ผมผมรับผิดชอบเรื่องความมั่นคงมันมีม็อบ มันมีเอ่อมันมี คนไปยื่นหนังสือถูกไหมครับเอ่อมันเมื่อวานมันมีเอ่อคุณเจนไปยื่นหนังสือนะครับผมก็ต้องไปรับนั่นนี่มันเป็นหน้างานผมถูกไหมครับ นะเอ่อแต่ว่าผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วผมไม่ได้เข้าไปในบ้านนะเออผมเอ่ออยู่ริมถนนใหญ่แล้วก็ผมก็นั่งกินข้าวขาหมูอยู่อยู่ข้างทางนะไม่ได้เข้าไปยุ่งนะครับ
ประเด็นของบิ๊กโจ๊กเรียกได้ว่ามหากาพย์นะฮะวันนี้แถลงยาวชั่วโมงกว่า ฟาดกลับทุกประเด็นอันนี้ที่เราให้ดูเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเพราะจริงๆมีคำพูดอะไรที่มันเชื่อดเฉือนกว่านี้ และมีประเด็นที่บอกว่าทีมของบิ๊กโจ๊กที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนนี้ไปยื่นฟ้องพลตำรวจเอกสองคนแล้ว ฐานความผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งในนั้น คือผบตร
อืม
โอ้โห นะลูกน้องบิ๊กโจ๊กยื่นฟ้องผบตรแล้วก็พลตำรวจเอกอีกนายหนึ่งเดี๋ยวมาไล่เรียงกัน แล้วก็บอกเอาไว้ก่อนเลยไม่ใช่แค่บิ๊กโจ๊กคนเดียว วันนี้คนที่เป็นใช้คำว่าคู่กรณีก็ได้เพราะว่าฟาดกลับกันไปกลับกันมาหลายครั้งก็คือบิ๊กเต่า
ใช่ อันนี้
เจ้าตัวก็ดูเดือดเหมือนกัน
น้ำจิ้มเนี่ยให้ฟังบิ๊กโจ๊กก่อน <laughs> แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยบิ๊กเต่าก็ซัดหนักเหมือนกัน
ก็ไม่ใช่เบา
ก็เรียกว่าไม่ต้องเกรงใจกันแล้วจุดนี้นะฮะ
ครับ
โหนี่แค่น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้ม
<laughs> นี่แค่น้ำจิ้มนะ
เป็นน้ำจิ้มที่คุณแตะไปปุ๊บอุ้ยสะดุ้งเลยเผ็ดมาก
เออ โอ้โหนี่นะแวดวงตำรวจในตอนนี้ร้อนจริงๆนะฮะ
อ่า